สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ หลายคนสงสัยว่าการยิงแอด Facebook หรือทำโฆษณา เขามีโครงสร้างอย่างไร อย่างเช่นกลุ่มเป้าหมายต่างๆ มันมีไว้ทำเพื่ออะไร ข้อมูลเชิงลึกกลุ่มเป้าหมาย ใช้งานกันยังไง ชี้วัดอะไร จุดประสงค์การทำโฆษณาหรือการสร้างแคมเปญ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งมาก แต่ว่าจากประสบการณ์นะครับ รวมไปถึงฟังจากพี่น้องหลายๆคนเขาแชร์ประสบการณ์ เราก็จับมาปะติดปะต่อกันทางลัดทางเข้าในเว็บต่างๆ ผู้ชมไม่ต้องกดปุ่มนะ อย่างเช่นเว็บนี้นะครับ Audience Insight ถ้าถามผมว่าแล้วกดเข้ายังไงพี่บอกเลยว่ามึนตึ๊บ เพราะ Facebook มันมันสลับสับเปลี่ยนตำแหน่ง จนเราไม่รู้ว่าจะกดปุ่มยังไงดังนั้น แค่คุณลงชื่อเข้าใช้ในเบราว์เซอร์ Google Chrome ครับ ล็อกอิน Facebook คาไว้นะ แล้วพิมพ์เปิดแท็บใหม่ครับ พิมพ์แค่ facebook dot com slash ad slash audience insight เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอนะ ข้อมูลเชิงลึกกลุ่มเป้าหมายได้แล้ว ไม่ต้องกดปุ่มนะ ตัวจัดการโฆษณา คุณผู้ชมพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอดเมเนเจอร์ เพียงเท่านี้ครับ มันก็เข้าสู่หน้าตัวจัดการโฆษณา หน้าการสร้างแคมเปญนั่นเองครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าหลายคนยังงง เอ๊ะ แคมเปญ conversion ต้องเข้าใช้งานยังไง และแคมเปญต่างๆเลื่อนมานะครับ ในชุดโฆษณาแล้วเลื่อนลงมาในหมวดของกลุ่มเป้าหมายนะ มีอยู่สามส่วนหลักๆ คือ ผมขออนุญาตเล่าเรื่องกลุ่มเป้าหมายก่อนเลย จะทยอยเล่าให้ฟังในเรื่องที่ผมเกริ่นนำนะครับ ในชุดโฆษณาครับ เลื่อนลงไปเจอกับหมวดกลุ่มเป้าหมาย คุณจะเห็นคำว่าสร้างใหม่ครับ เมื่อคลิกแล้ว กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง Custom Audience คุณอาจจะเคยได้ยินโฆษณาบนหน้าเฟซนะ เขาชวนให้คุณซื้อโปรแกรมในการค้นหาเบอร์โทรอีเมล ก็เพื่อสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง แต่มันไม่เพียงพอหรอกนะครับ ถ้าคุณจะใช้แค่หลักพัน ต่อให้หลักหมื่นมันยังแคบอยู่นะครับสำหรับเบอร์โทรและอีเมล ดังนั้น หนึ่งหมื่น เบอร์โทรอาจจะได้บัญชีเฟซแค่ สองพัน บัญชี แล้วใน สองพัน บัญชีก็ไม่ใช่ว่าจะยิงไปแล้วเขาจะออนไลน์ทุกคนถูกไหมดับและไม่แนะนำให้คุณตั้งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักใช้ Custom Audience ยิงแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ ชาวบ้านชาวช่องเขาจะสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองหรือ Custom Audience เรียบร้อยแล้วนำมาขยายเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกัน นี่คือจุดประสงค์นะครับแหล่งที่มาตามมูลค่า Custom Audience มันจะโผล่บริเวณนี้นะครับ สร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันหรือ Look Alike Audience นั่นเองครับ หกแสน กว่าคนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขยายจากคนประมาณพันกว่าคนขยายไปเป็น หกแสน กว่า แล้วมันมีลูกเล่นหนึ่งในในการสร้างกลุ่มเป้าหมายก็คือให้ระบบช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพมากขึ้นหมายถึงถ้าเขาหาไม่เจอใน หกแสน คนเดี๋ยวเขาก็จะขยายมาให้เราในหัวข้อนั้น เดี๋ยวผมจะจะแนะนำนะครับ กลุ่มเป้าหมายหลักของระบบ หรือเขาเรียกว่า Core Audience คือบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ครับลากลงมา ด้านล่างของเพศ คุณจะเจอคำว่าการกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียด คุณคลิกตรงนี้ครับ การแก้ไขปุ๊บ เด้งช่องว่างให้ขึ้นมา เมื่อคุณคลิกคำว่าเลือกดูมีอยู่สาม สามหมวดหมู่หลักๆ ข้อมูลประชากรความสนใจและพฤติกรรม ส่วนมากพวกเราคือพิมพ์ค้นหานะ ความสนใจต่างๆ ดังนั้นครับ ถ้อยคำข้อความต่างๆ ดูตรงนี้ครับ การขยายกลุ่มเป้าหมายโดยละเอียด ที่ผมแนะนำบอกว่าให้ติ๊ก เข้าถึงผู้คนนอกเหนือจากที่คุณกำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้ ถ้าคุณกำหนดไว้แคบ เขามีระบบปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดีขึ้น ส่วนมากพวกเราก็พิมพ์ครับ พิมพ์ข้อความหรือ keyword เข้าไป มันจะสอดคล้องหรือมันตรงหรือไม่ตรงนั้น เขาใช้เครื่องมือนี้ครับ นั่นคือ Audience Insight สมมุติ ผมจะใช้บัณฑิตอึ้งรังสี ก็หมายถึงคนที่สนใจอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี แล้วผมจะรู้ว่ามันมันจะตรงหรือไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดไว้ว่าความสนใจที่ชื่อว่าบัณฑิตอึ้งรังสีนี้ ผู้คนที่กดไลค์เพจนี้ส่วนมากแล้วคือคนลักษณะไหน ก็คลิกไปดูที่การกดถูกใจเพจ ผู้คนที่ติดตาม หรือมีความสนใจบัณฑิตอึ้งรังสีนี้ ส่วนมากคือดูตรงนี้นะครับ ขายส่งอาหารหรือพวกแม่ค้า นักบัญชี นักกฎหมายนะครับ ถ้าใครที่ทำธุรกิจเขาเรียกว่าเป็นกิจลักษณะเป็นการเป็นงานนะนะ ก็อาจจะใช้หัวข้อบัณฑิตอึ้งรังสีได้ เพราะว่าคนที่เข้ามาดูคือคนที่เขาเอาการเอางานนะนะ เป็นคนที่นักปรัชญา มีความคิดกล้าตัดสินใจ ส่วนมากคือเป็นเป็นคนมีเงิน ถ้าใครมีกลุ่มเป้าหมายลักษณะนี้ก็อาจจะใช้หัวข้อบัณฑิตอึ้งรังสี เจอแล้วครับ เมื่อพิมพ์บัณฑิตขึ้นมาก็ติ๊กเลือกเป็นความสนใจได้นะครับ อาจารย์ผู้หญิงอีกท่านหนึ่งเข้ามาสำหรับใครที่เจาะกลุ่มเป้าหมายแบบเป็นการเป็นงานนักธุรกิจ มีอายุนิดนึงชอบปรัชญาเครื่องประดับเพชรพลอยต่างๆ ก็ต้องใช้กลุ่มเป้าหมายประมาณนี้ถูกไหมฮะ คนที่จริงจังกับชีวิต เป็นนักปรัชญาต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับ Audience Insight คือมีหน้าที่หลักๆในการตรวจเช็คความสนใจว่าผู้คนที่มากดไลค์ส่วนมากตรงหรือไม่ตรง ถ้าไม่ตรงคือพิมพ์ความสนใจเข้าไปแล้วคุณคลิกดูคนกดถูกใจเพจ ไปคนละเรื่องเลยนะ ความสนใจที่มีชื่อว่าของตกแต่งเด็กแว้น เด็กๆส่วนใหญ่ คุณอาจจะเข้าใจว่ามันคือกระถางต้นไม้ ก็สามารถที่ตรวจเช็คดู keyword ความสนใจแล้วดูที่ใครกดถูกใจนั่นเองครับ ต่อไปเรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้คือ วัตถุประสงค์ สร้างโฆษณาหรือแคมเปญ คนส่วนใหญ่จะใช้หมวด การพิจารณา ในหมวดที่สองนะครับ ส่วนการรับรู้แบรนด์ผมไม่เคยยิงนะครับและไม่แนะนำเพราะมันเป็นการ ประกาศให้โลกรู้ว่าแบรนด์ของเราคืออะไร Big C Lotus กระจายแบรนด์กระจายให้คนรู้จักแบรนด์ให้มีการเข้าถึงมากๆเขาจะใช้ในส่วนหมวดที่หนึ่งนะครับที่สองคือการพิจารณา ไม่ว่าจะคลิกลิงก์การมีส่วนร่วมการชมวิดีโอและอื่นๆก็หมายถึงหาลูกค้านั่นเองครับ ในหมวดที่สองซึ่ง ระบบการนำส่งมีการประมูลนะครับเทงบโฆษณา ช่วงที่มีการแข่งขันปิดยอดรายปีต่างๆหรือเคลียร์สต็อกต่างๆมีการประมูลราคาทำให้บางช่วงค่า ad แพงมาก ผมคิดว่า เขาจะนำส่งพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสายเปย์ได้ยอดเนี่ย ก็หมายถึงคนที่มีประสิทธิภาพ ต่อให้ตั้งกลุ่มเป้าหมายดีแค่ไหนก็ตามนะ ถ้าเงินไม่ถึงก็ไม่สามารถที่จะได้รับลูกค้าที่มีคุณภาพลูกค้าที่มีพฤติกรรมชอบทักชอบ inbox ต่างๆ เขาจะนำส่งโฆษณาของคนที่จ่ายเงิน หนักๆเท่านั้นนะครับก็มีสิทธิ์เข้าถึงลูกค้าได้เร็วกว่านั่นเองครับในส่วนนี้ทำโฆษณาแบบ conversion คือหมวดที่สามพี่น้องหลายๆคนบอกว่า conversion ค่า ad มันถูก มันคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆผ่านเว็บไซต์ ดังนั้น ถ้าใครจะยิง conversion ต้องมีเว็บไซต์แล้วติดโค้ด Facebook Pixel ดังนั้นนะครับคุณต้องมีการเช่าโดเมนเว็บไซต์การติดตั้งโค้ด Facebook Pixel ลงไปในเว็บไซต์ก็ต้องมีความชำนาญ หลังจากนั้นมีการเก็บ เก็บสถิติเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆซึ่งเขาเรียกว่า conversion แยกให้ออกกับหมวดที่สองนะครับหมวด conversion คือหมวดที่สามเนี่ยมันอยู่คนละ สนามรบ เขาจึงบอกว่าค่า ad มันถูกเพราะไม่ค่อยมีใครเข้ามาในวงการ conversion ไม่ต้องประมูลแข่งกับใครมากมายไงครับ นี่คือทฤษฎีของพี่ๆน้องๆที่เขาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ผมก็คิดว่าน่าจะจริงผมก็เชื่อนะ ปัจจุบันผมก็ติดโค้ด Facebook Pixel แล้วก็ใช้ Conversion แค่ต้องการกระโดดเข้าไป ในการติดตั้งโค้ด Facebook Pixel เดี๋ยวผมมีคลิปมาฝากที่ตัว i มุมขวานะการเข้าใช้งาน คืออยู่ในหน้าตรงนี้ครับตัวจัดการเหตุการณ์มุมขวาคุณผู้ชมคลิกตัวจัดการเหตุการณ์ได้เลยนะครับคุณก็เข้าสู่หน้านี้ แหล่งการแลกเปลี่ยนข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ ระบุเว็บไซต์ของคุณลงไป คัดลอกโค้ดพิกเซลไปติดในเว็บไซต์คุณก็เข้าสู่วงการ Conversion ได้แล้วครับ ยิงโฆษณาใส่กลุ่มเป้าหมาย ใส่ตัวโฆษณาหรือสื่อคอนเทนต์ต่างๆ ก็เหมือนกันกับการทำโฆษณารูปแบบเดิมๆ แต่ข้อแตกต่างคือมันอยู่คนละสังเวียน คนละสมรภูมิรบ การประมูลมันน้อยกว่า ดังนั้นเขาจึงสรุปว่าค่า ad มันถูกนั่นเองครับ ในส่วน conversion ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะผมกล่าวภาพรวมให้ฟังว่าเออทางเข้าที่ไปที่มาส่วนข้อมูลเชิงลึกจริงๆ คุณต้องไปศึกษาเพิ่มเติมครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ